เอามามามา จะได้ออกไมค์แล้ว
โฟมนี้จุ่มลงไปในน้ำ
เอาวันนี้
กดค้างไว้ 5 วิครับ แล้วก็ปล่อย แล้วก็กด
เอาเก้าอี้ไหม เอา ยังไม่ได้บอกเลย มาทำอะไรอ่ะ TikTok วันนี้เรามาทำอะไรครับ
มาปราบยุงลาย
มาปราบยุงลายนะครับ มากับใครครับ ดร.เอ ใช่ไหม
ใช่
โอเคครับ เรามาลองดูนะ
5 วินะคะ 1 2 3 4 5
ทำแบบนั้นก็ได้ครับ
เดี๋ยวนะ วินาทีเขาเดินเร็วกว่าเราเนาะ TikTok เนี่ยเนาะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
อีกแล้ว
แสดงว่ากวนคนที่บ้านไม่ค่อยเก่งหรอกผมว่า ไม่มีใครให้กวนด่า นี่ เออ จะอี้แหละ ไหนดู เออ ตายไหม ตายไหม เอาไอ้ที่มันว่ายๆ อยู่มา ยายนวยตื่นเต้นยัง
ตื่นเต้นไหม ปกติ ตื่นเต้นไหม เออ
ผมจะตื่นเต้นตอนมี TikTok เราโดนช็อตนี่แหละ
โอเค
จริงพี่ เดี๋ยวผมกด พี่เอามือรองข้างล่างก็ได้ พี่จะได้รู้ว่ามันมีคลื่นออกมา
อ่ะ อันนี้เอามาลองนะครับว่าตายไหม คนตายไหม
รู้สึก
รู้สึกอะไรครับ
ประมาณนี้
วูบ
ฮะ วูบวูบหรือวูบวาบ
เนี่ย โอเค ตายจริงนะคะ
ตายจริง
ตายจริงค่ะ
สัมภาษณ์หน่อย
ตายจริงค่ะ
เดี๋ยวให้คุณฝน